มาตรความสิ้นเปลืองเปลี่ยนเป็นกิโลลิตรเรียบร้อยแล้ว ปิดเสียง seat belt แล้ว ระบบแอร์ ทำเรียบร้อยแล้ววิธีการใช้คือเมื่อเปิดขึ้นรถมาแล้วกดปุ่มอากาศวนหนึ่งครั้ง แล้วไฟจะไม่ดับจนกว่าจะดับเครื่อง สามารถเพิ่มลด แอร์ได้แต่มีหนึ่งข้อแม้คือถ้าเกิดเราไปโดนปุ่ม auto เมื่อไหร่ระบบจะ reset ต้องมากดปุ่มอากาศวนใหม่อีกครั้งแต่กดแค่ครั้งเดียว ส่วนที่ 3 หน้าจอ CarPlay และ Android Auto มาเรียบร้อยแล้ว วิธีเข้า CarPlay เลือกมาที่หมวดเชื่อมต่อ เลือก CarPlay ต่อพ่วงอุปกรณ์ อันนี้ต่อเรียบร้อยแล้วแต่สายนี้อาจจะมีปัญหา ทำให้ไม่สามารถเชื่อมต่อสัญญาณ CarPlay ได้การแก้ไขคือ หาสายมาเปลี่ยน อันนี้จะเป็นสายแท้ของ Apple เสียบเข้าไปที่ช่อง 2 เมื่อเสียบ สังเกตได้ว่า เมื่อเสียบสายที่รับส่งสัญญาณได้แล้วหน้าจอ จะขึ้นมาแจ้งว่าจะเชื่อมต่อ CarPlay หรือไม่ให้เลือกอัตโนมัติ จากนั้นเลื่อนลงมาเพื่อเลือกยอมรับและเริ่มการใช้งาน CarPlay ก็จะเริ่มทำงาน หลังจากต่อ CarPlay เรียบร้อยแล้ว คราวหน้าเวลาขึ้นรถมา เช่นอยู่หน้าจอวิทยุ คราวหน้าสตาร์ทรถขึ้นรถมาก็สามารถเสียบสายได้เลย เมื่อเสียบสายเสร็จปุ๊บระบบจะเข้าสู่ระบบ CarPlay แบบอัตโนมัติ ส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนของ Android Auto Android Auto ก็เช่นเดียวกันให้เสียบสายเข้าช่อง 2 แล้วต่อโทรศัพท์ อีกหนึ่งเรื่องคือสามารถสั่งงานผ่าน Siri ได้ วิธีการสั่งงาน Siri ก็คือเปิด Siri ในโทรศัพท์ก่อน อาจจะพูดด้วยเสียง หรืออีกหนึ่งขั้นตอนก็คือให้ดันปุ่ม ลูกพูดดันปุ่มนี้ขึ้นค้างไว้ดันปุ่มขึ้นค้างไว้
Siri requires an internet connection.
ก็จะสามารถสั่งงานด้วย Siri ได้ เช่นเดียวกันกับ Android Auto สามารถใช้ให้ Google หรือดันปุ่มนี้ขึ้นเพื่อสั่งงานโดยการใช้เสียงแต่ต้องมีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเอง
Siri requires an internet connection.